ยินดีต้อนรับนะคะนายท่าน วันนี้รับเป็นเมนูอะไรดีคะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Amelia's Cafe ค่ะ เกมนี้เป็นเกมน่ารักใสๆนะคะ ดูจากปกก็รู้เลยว่า maid สาวคนนี้นะคะ น่ารักมากๆ ดูรอยยิ้มของเธอสิทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเล่นกันเลย อ๋อนี่เรามาอยู่ที่ไหนน่ะ เฮ้ยข้างนอกกว้างมากทุกคน เฮ้ยร้านน่ารักมาก โอ้โหร้านก็กว้างไม่แพ้ข้างนอกนะคะ จังหวะนี้มีรูปตกแต่งด้วยแล้วก็มินี่ยังไม่เห็นเอเมเลียออกมารับออเดอร์เลยนะทุกคน อุ้ยมีเมนูด้วยทุกคนของกินเยอะมาก มีทั้ง corn dog ราเมงข้าวหน้าเนื้อ มีของหวานด้วยมีชูครีม เครื่องดื่มก็มีเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แสดงว่าเราต้องสั่นกระดิ่งนี้ใช่ไหมทุกคน ให้เอเมเลียออกมารับออเดอร์นะคะ มีกระดิ่งอยู่บนโต๊ะเคาน์เตอร์ สั่นกิ้งกิ้งกิ้งเอมิเลียจัง เฮ้ย เอมิเลียออกมาแล้ว โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราสั่งออเดอร์กับเอมิเลียเลยนะคะทุกคน โห หน้าตาน่ารักมากเลยอะแต่รอยยิ้มแอบน่ากลัวนิดนึง สวัสดีนะคะ โอ้โห ในรูปนะคะ น่ารักคูณสองเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่เอมิเลียคาเฟ่นะคะ วันนี้รับเป็นเมนูอะไรดีคะ โห ทุกคนมี choice ให้มินี่เลือกด้วยนะคะ เอ่อ คุณเป็นใครกับทุกคนหายไปไหน ถ้าไม่ให้เสียมารยาทมากก็น่าจะต้องถามว่าคุณเป็นใครเหรอคะ ถึงมินี่จะอยากถามว่าทุกคนหายไปไหนก็เถอะ ฉันชื่อเอมิเลียค่ะ ฉันทำงานที่นี่คนเดียว <laughs> เพราะว่าร้านอะรับพนักงานแค่คนเดียวเองค่ะ เอ๊ะ จะมองยังไงมันก็แปลกอยู่ดีนะคะเนี่ย เอ่อ ร้านเรานะคะเป็นคาเฟ่ที่มีเอกลักษณ์มากๆ พวกเขาจ้างฉันเพื่อมาเสิร์ฟลูกค้าที่นี่ทุกคนเลย ฉันน่ะทำหน้าที่ได้ทุกอย่างเลยนะ ตอนนี้เราได้รู้จักกันแล้ว บอกด้วยนะว่าจะเอาเมนูอะไรน่ะ ได้เลย เอมิเลีย เยี่ยมเลย ตอนนี้คุณจะนั่งที่ไหนก็ได้ตามสบายเลยค่ะ โอเคค่ะ อุ้ยตกใจ โอ้โห สายตานั้น มองว่าแต่จะนั่งที่ไหนดีล่ะเนี่ย เอ่อ ตรงนั้นดีไหม ตรงมุมมุมตรงตุ๊กตาน่ารักน่ารักตัวนั้นเอ้ย น่ารักอะ่ะ เรานั่งตรงนี้นะคะทุกคน โห เลือกที่นั่งได้ดีเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะรีบไปส่งเมนูให้คุณเลยนะคะ อะไรครับเนี่ย การบริการที่ดีแบบนี้ โอ้ เอมิเลียเดินตอกตอกมาเลย <laughs> เยี่ยมเลย ตอนนี้คุณลองดูเมนูสุดน่ารักของเราได้เลยนะคะ เริ่มจากอาหารจานหลักก่อนนะ คุณชอบจานไหนก็เลือกได้เลยนะคะ ฮิฮิฮิ มี corn dog คาเลปัง ราเมง อูด้ง โอมุไรสุ หรือว่าข้าวห่อไข่นั่นเองค่ะ มินนี่จำได้ว่าปกเกมเอเมเลียนะคะ ถือข้าวห่อไข่อยู่ ก็เลยอยากสั่งข้าวห่อไข่ค่ะ งั้นเราเอาเป็นเมนูนี้แล้วกันนะคะ เผื่อเป็น signature ของร้าน เป็นตัวเลือกที่สุดยอดอีกแล้ว ว้าฮ่าฮ่าฮ่าอย่าขำบ่อยได้ไหมกลัว ตอนนี้เป็นของหวานนะคะ เลือกของหวานที่คุณอยากกินได้เลยค่ะ งั้นหนูเอาเป็น shortcake ค่ะ โอ้ เยี่ยมเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ได้โปรดเลือกเครื่องดื่มที่คุณอยากกินได้เลยค่ะ เอาเป็นชาเขียวร้อน โอ้ เป็นตัวเลือกที่ดีทั้งหมดเลย คุณสามารถเดินชมรอบๆร้านได้เลยนะคะ ในระหว่างที่ฉันกำลังทำอาหารให้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ อุ๊ย เอมิเลียเดินไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะทำอะไรดีในระหว่างที่เธอทำอาหารนะ มันต้องใช้เวลาทำนานมากแน่ๆเลยอ่ะ ฉันคิดว่านะ จะทำอะไรดีระหว่างรอเธอทำอาหาร นั่นน่ะสิทุกคนทำอะไรดีอะ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อาหารจานโปรดของคุณลูกค้าเสร็จแล้วค่ะ ฮะ นั่นมันเร็วไปนะ อะไรเนี่ยเอมิเลีย ถ้าเธอทำไว้ชาติที่แล้วล่ะ ฉันจะเป็นอะไรไหม ตอนนี้รู้สึกงงมาก โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเดินชนโต๊ะสิเอมิเลีย ขอบคุณที่รอนะคะ ทานให้อร่อยนะ choice แต่ละ choice แรงมากเลยนะคะทุกคน เราจะถามว่าอะไรดี เอ่อทำไมเธอทำอันนี้เร็วจัง เอาเป็น choice นี้แล้วกันนะ หรือว่าเอาเป็น หรือว่าเธอทำไว้ก่อนหน้านี้ แบบนี้มันดูแปลกๆนะทุกคน เอมิเลียทำอะไรกับเราไหมถ้าเราถามไปแบบนั้น เอ่อ งั้นมินนี่จะเอาเป็นทำไมเธอทำอาหารเร็วจังน่ะ โอ้ <laughs> ถ้าคุณสังเกตดีๆแล้วก็ ฉันเป็นพนักงานคนเดียวที่นี่นะคะ แล้วฉันก็มีทักษะการเตรียมการที่ยอดเยี่ยมอย่างที่คุณควรรู้ไว้เลยล่ะค่ะ ฉันน่ะทำอะไรก็ได้ภายในพริบตาเลย คราวนี้มาดูกันว่าคุณจะกินอะไรก่อนระหว่าง ข้าวห่อไข่ shortcake หรือว่าชาเขียวร้อนกันนะทำไมเอมิเลียดูอยากรู้จังเลยแฮะ ว้าวโอ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งโยนถาดดิ นี่ค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าเห็น bubble ด้านบนไหมคะ เมื่อมีรายการอาหารปรากฏขึ้นในกรอบความคิดของคุณ ให้ชี้และคลิกรายการที่ถูกต้องด้วยนะคะ รายการที่ถูกต้องจะอยู่บนจานของคุณเลย รีบหน่อย คุณกำลังถูกจับเวลานะคะ นี่เอมิเลียกำลังพูดอะไรของเธอเนี่ยไม่เห็นเข้าใจเลย แต่อาหารดูน่ากินดีนะ สรุปนะคะทุกคนเอมิเลียให้กดอาหารตามรูปที่ขึ้นบน bubble ด้านบนนะคะ กดให้เหมือนกันเหมือนเราเจออันไหนแล้วก็กดอันนั้นได้เลย คุณจะฟังคำแนะนำอีกรอบไหมคะ ไม่เป็นไรระดับนี้แล้ว ฟังทำไมเล่า ฮ่าเยี่ยมเลย ถ้างั้นทานให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวนะจะเริ่มแล้วเหรอ เอมิเลียใจเย็น oh no อันแรกข้าวห่อไข่ ถูกต้อง ข้าวห่อไข่อีกแล้วเหรอ โอเค กดตามรูปใช่ไหม ชาเขียวปุ๊บ แล้วก็ shortcake ข้าวห่อไข่ ข้าวห่อไข่อีกรอบ ข้าวห่อไข่อีก อีกแล้วเหรอ อีก โอ้โห จะหลอกเราปะเนี่ย เฮ้ย ชาเขียว ชาเขียว ชาเขียวอีกแล้ว ชีสเค้ก เอ้ย shortcake มาชีสเค้กอะไร ระดับนี้อย่าพลาดทุกคน ฮึบ ข้าวห่อไข่ yes อีกรอบ shortcake อย่าชีสเค้กนะ shortcake ใช่ ชาเขียวร้อน แล้วก็ shortcake อีกรอบ shortcake อีกแล้ว อีกแล้ว ข้าวห่อไข่ ว้าว สุดยอดไปเลย คุณกินได้ดีมากเลยค่ะ หมดเกลี้ยงไม่เหลือสักเม็ดเลยนะคะเนี่ย คุณรู้ไหมคะ ว่าฉันมีรางวัลเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณก่อนที่คุณจะไปด้วยค่ะ ทุกคนเราได้รางวัลด้วย สงสัยจังเลยว่ามันคือรางวัลอะไร คุณได้รับพวงกุญแจรูปหัวใจมา ดูเหมือนว่าจะเป็นของเล่นสำหรับเด็กผู้หญิงเลย เอมิเลียให้พวงกุญแจเรามาด้วยทุกคน คุณได้จ่ายเงินให้กับเอมิเลียสำหรับการใช้บริการ ขอบคุณมากค่ะ เอาล่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ฉันกำลังรอที่จะได้พบคุณอีกครั้งนะคะ กลับมาแวะเมื่อไหร่ก็ได้เลยค่ะ ลาก่อนนะคะ อาหารที่คาเฟ่นี้อร่อยจริงๆนะ ถูกปากฉันมากๆเลยล่ะ ฉันควรกลับมาอีกครั้งเมื่อฉันหิวนะ <laughs> แต่มันก็น่าเสียดายที่ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย บริการที่นี่ดีมากๆ แถมเมดสาวของเราก็สูงสวยหน้าตาน่ารักเลยนะ ไม่มีใครมาได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ น่ารักไหมทุกคน เฮ้ๆฉันว่าฉันควรจะแนะนำที่นี่ให้เพื่อนๆบ้างแล้วล่ะ แต่เสียดายจังที่ความสนุกอ่ะมันจบลงไปแล้ว ถึงเวลากลับแล้วสินะทุกคน bye bye เอมิเลียจัง เอมิเลียก็ยังมองเราด้วยสายตาแบบนั้นอยู่นะคะอ่ะโอ้โห หยุดได้ไหมเอมิเลียฉันจะกลับบ้านแล้วนะเออเดี๋ยวมาใหม่นะ เดี๋ยวมาใหม่จริงๆเอมิเลีย ไปละวิ่งกลับบ้าน ฮะฮะเดี๋ยวประตูเปิดไม่ออก what เอมิเลียทำไมประตูเปิดไม่ออกอ่ะ ต้องขอให้เมดสาวคนนั้นช่วยแล้ว ว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ อ๋อ เอมิเลีย ขนาดตัวละครเรายังลืมชื่อน้องเลยนะคะ และมาเปิดไม่ออกอะไรเวลานี้เนี่ย เฮ้ย เอมิเลียหายไปไหนแล้ว อ๋อ นั่นไง ยืนอยู่ที่เดิม เอมิเลียนี่เธอแกล้งฉันหรือเปล่าประตูเปิดไม่ออกเนี่ย มีอะไรเหรอคะ เข้าสู่ตัวเลือก choice นะคะ มา เราจะเลือกอะไรดี ช่วยฉันเปิดประตูหน่อยกับประตูเปิดไม่ออก เน้นถามไปซื่อๆก่อนละกัน เอมิเลียประตูเปิดไม่ออกอ่ะ เฮ้แปลกจังเลยนะ เดี๋ยวฉันจะลองหาเครื่องมือในห้องข้างหลังเพื่องัดไอ้ประตูนั่นให้เปิดออกละกัน มันอาจจะติดติดขัดขัดๆอยู่บ้างนะฉันไม่ได้แกล้งเธอนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอจริงๆ งั้นขอโทษสำหรับความไม่สะดวกด้วยนะคะ <laughs> แล้วทำไมเธอถึงยิ้มแบบนั้นทุกคน ตอนแรกไม่อยากกลับ ตอนนี้รู้สึกอยากกลับแล้ว หวังว่าจะไม่นานเกินไปนะ แต่แค่หาเครื่องมือคงไม่ได้นานขนาดนั้นหรอก เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรนะ เดี๋ยวนะ มินนี่ว่าไม่ใช่ละ เอมิเลียแกล้งเราหรือเปล่า ไม่ใช่ละ โอ๊ยนี่มันแย่แล้ว ฉันควรรีบไปหาเธอที่ห้อง staff ตอนนี้เลย เธอจะช่วยได้จริงเหรอ ทุกคนเชื่อเอมิเลียไหมคะ ทุกคนเกมนี้น่ากลัวจริง พอมันมืดแล้วคือน่ากลัวมากอะจากตอนแรกๆมาน่ารักอะประตูไม่เปิด โอ๊ยอะไรเนี่ย มินนี่ว่าไม่ใช่ละ ไปหาเครื่องมืออะไรมันจะนานขนาดนี้ เราต้องไปหาเธอนะคะทุกคน เอมิเลียทำอะไรอยู่ในห้องนั้นเนี่ย ลองไปเปิดประตูไหมว่าเปิดได้หรือเปล่า เอ่อ อ้าวประตูล็อก โอ้เธอล็อกมันมาจากด้านในนี่เอง บางทีฉันก็ต้องลองเคาะประตูเบาๆ หรือว่าเรียกเธอออกมา แน่นอนค่ะ มันต้องมี choice นะคะ จังหวะนี้ เรียกดีกว่า เอมิเลียเปิดประตูหน่อย เอมิเลีย อย่างเงียบอย่างนั้นสิ คุณได้เรียกชื่อของเธอ โห ถ้าเอมิเลียไม่เหลี่ยมจริงคงเปิดประตูให้เราแล้ว แต่ว่าไม่มีการตอบกลับใดๆกลับมาเลย นั่นแหละเห็นไหมทุกคน อืม บางทีฉันอาจจะต้องสำรวจดูรอบๆ เผื่อจะค้นพบวิธีแก้ปัญหาได้ กี่โมงครับ จะเจอไหมพี่ มีอะไรให้ดูบ้าง เผื่อมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ภายภายใต้คาเฟ่นี้ก็ได้นะคะ แต่มันจะไปเจอได้ยังไงอะทุกคน พื้นที่กว้างมากด้วย โอ้โห เดี๋ยวมินนี่ลองคลิกไปที่โปสเตอร์นะคะ ก็ไม่มีอะไรแฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มินนี่ก็ว่าอยู่มันท่ออะไร โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย เสียงอะไรนั่น แก๊สใช่ไหม ใช่สิครับพี่เราจะตายแล้วเนี่ย โอ้โอ้ย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เออ ขิดนะคะ Bad Ending วัน เวลาคือแนวคิดของการรับรู้ของมนุษย์ ตอนนี้เราได้รู้แล้วนะคะว่าเอมิเลียเป็นคนที่แย่และเลวร้ายขนาดไหน ซึ่งตอนนี้มินนี่จะไม่สั่งอะไรทั้งนั้นจากเอมิเลียคนนี้นะคะ น่ากลัวเกินไปแล้วไม่คิดว่าจะทำอะไรแบบนั้นเลย มินนี่เชื่อว่าเอมิเลียต้องมีอะไรที่แย่และเลวร้ายไปมากกว่านั้นแน่นอน แต่แค่พวกเรายังไม่รู้เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาลองถามเอมิเลียว่า อืม ร้านสวยแล้วก็ maid น่ารักขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีใครมาเลยล่ะ อ๋อ ฉันก็แค่ทำงานที่นี่เท่านั้นแหละ <laughs> แต่ถ้าพูดถึงลูกค้า คุณน่ะ เป็นลูกค้าที่มาที่นี่คนแรกเลยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกมาถึงช่วงที่เราจะต้องสั่งออเดอร์แล้วนะคะ แน่นอนว่า ไม่ค่ะฉันจะหนีออกไปจากที่นี่อ๋อนี่คุณอยากสำรวจรอบๆดูก่อนงั้นเหรอคะ งั้นตามสบายได้เลยค่ะ สามารถดูอะไรรอบๆแถวนี้ได้เลย ฉันไม่ว่าอะไรหรอกค่ะมมไม่เป็นไร ถ้าเธอไปด้านหลังแล้วไปปล่อยแก๊สพิษใส่ฉันอีกจะทำไงล่ะ โอ้โห อย่างนี้ต้องหนีสิทุกคน ทางออก ออกจากร้าน หรือว่ายังไม่ออก โอ้โห มีให้ออกแล้วแบบนี้ก็ต้องออกสิครับเดเดี๋ยวนะ นี่เธอจะไปแล้วเหรอ อุ๊ย เอมิเลียทำหน้าเศร้า ใช่ ขอโทษนะ เอมิเลีย ฉันอยู่ไม่ได้จริงๆ เธอจะฆ่าฉัน ฉันเพิ่งเห็นว่าคุณเพิ่งมาที่นี่เพื่อสำรวจดูรอบๆเองนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวนะ ให้ออกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เอาล่ะ ฉันหวังว่าจะได้พบคุณในครั้งต่อไปนะคะ คุณลูกค้า bye bye MinnieLovely ซี เอช อะไรนะ อะไรคือการรู้ username Roblox ของฉัน MinnieLovely ซี เอช นั่นเหรอ ใครกันน่ะ คนนั้นน่ะ ใครสนกันแน่เนี่ย ได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว ฉันควรกลับไปที่คาเฟ่เอมิเลียนั่นอีกครั้ง เผื่อฉันมีอะไรที่อยากจะสั่งจริงๆ อย่าเลย normal ending ฉากจบปกติ ถูกละเลย อ้าว ทุกคนคราวนี้นะคะ เราลองมาเคาะประตูดูนะคะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูดิเอมิเลีย ก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะคะ เธอก็ยังไม่ได้ตอบอะไรกลับมาอยู่ดี เหมือนตอนนั้นเราจะหาเบาะแสอะไรไม่ไม่ครบนะคะ ทุกคนโปสเตอร์ก็ยังกดไม่ครบเลย โปสเตอร์ตัวนี้ก็ยังไม่ได้กดนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนมันมันกดได้อีก เมื่อคุณลองดูดีๆแล้ว โปสเตอร์นี้ดูเหมือนจะผิดรูปไปนิดหน่อย ทุกคนมันฉีกได้ เราจะฉีกกันนะคะ จะได้รู้ว่าด้านในเป็นอะไร คุณฉีกโปสเตอร์นั้นออก เอ๊ะ ทางเข้าเหรอ โอ้โห มีทางลับด้วย จบ จบเลยทางลับ มินนี่ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้ามินนี่เข้าไปแล้วมินนี่จะเจอกับอะไรบ้างนะคะ นี่มันห้องอะไรกันน่ะ ลองเข้าไปดูนะคะทุกคน โอ้โห บันไดหรืออะไรกันแน่เนี่ย โอ้โห ยาวช็อตเลย น่าจะไม่ต่ำกว่าสามร้อยขั้นนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ประตูนั่น อะไรอยู่บนพื้นน่ะ เดี๋ยวนะ มันคือเลือดเหรอทุกคน มันเหมือนเลือดเลยอะหรือหรือว่าใช่ เมื่อฉันได้เปิดประตู ฉันก้าวเข้าไปในห้องได้แค่ไม่กี่ก้าว ฉันก็ตัวสั่นอยู่ชะงักทันที อะไรเราเจออะไร โอ้ my god นั่นมันศพคนนี่ โอ้ my god นี่มันโหดร้ายมาก เธอทำเรื่องแย่ๆแบบนี้ลงไปได้ยังไง เราไม่ใช่ลูกค้าคนแรกของเธอ เธอโกหกพวกเรา เอาล่ะ นี่มันเป็นภาพที่น่าปวดตาจริงๆ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมเอมิเลียเป็นคนเดียวที่อยู่ที่คาเฟ่ ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หวังว่าฉันจะไม่เจอกับเอมิเลียอีกนะ ใครจะไปรู้ว่าเธอจะทำอะไรกับฉันกันแน่ แค่มองดูศพพวกนี้ฉันก็รู้ชะตากรรมของตัวเองแล้ว นี่เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงจริงๆ ฉันน่าจะเห็นสิ่งนี้ตั้งแต่แรก ไม่ทันแล้วพี่เอ้ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า เราเพิ่งกินเนื้อคนไปนะ ชัดเจนเลย เอมิเลียเอาเนื้อคนให้เรากินนะคะ บ้าเอ้ยจะอ้วก ไว้ค่อยคิดเรื่องนี้ทีหลังละกัน ตอนนี้แค่โฟกัสว่าจะออกไปจากที่นี่ยังไงแค่นั้นก็พอ แล้วจะออกไปยังไงดีล่ะเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นมันคือเหมือนจะเป็นตู้ที่โดนล็อกนะคะ ไม่รู้ว่าด้านในมีอะไร ล็อกเกอร์เหรอ เอ๊ล็อกเกอร์ ตู้มีล็อกเกอร์ล็อกอยู่ต้องใช้กุญแจ อ๋อ ตอนนี้มินนี่มีกุญแจหัวใจแต่เหมือนว่าจะใช้ไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องใช้เป็นกุญแจอันอื่น ตรงนี้เป็นเตาเผาเหรอทุกคน ใช่นะคะ โอ้โห อันเบ้อเริ่มเทิมเลย เราปิดดีกว่าไหมเผื่อเอมิเลียมาเห็นมินนี่กลัวมากนี่ ปิดก่อน โอ้โห เสียงดังด้วย ทุกคนมินนี่ไม่เจออะไรเลย สงสัยเราจะต้องออกไปข้างนอกแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดแบบผิดมากๆก็ได้ แต่ว่าเราไม่มีตัวเลือกแล้ว เราต้องขึ้นไปด้านบนอย่างเดียวแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห แล้วบันไดก็ขอให้ไม่เจอเอมิเลียนะคะ หวังว่าจะไม่มีนะ ไม่มีก็บ้าแล้ว Bad Ending ทู ดักทำร้าย หัวใจเกือบวาย คราวนี้เราลองอยู่ในนี้แล้วก็หาทางออกอื่นนะคะ มินนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นท่อนี้หรือเปล่า ดูเหมือนแขนกับขาคนจะถูกส่งมาที่นี่นะ โอ้โห มินนี่ไม่อยากคิดภาพเลยอะ ดูเหมือนว่าเราจะมีทางเดียวที่จะออกไปจากที่นี่ได้ อย่าบอกนะว่า ก็คือการเข้าไปในรางนั่นแน่นอน โอ้ my god ตอนออกมาเราจะไปโผล่ที่ไหนกันแน่มินนี่ไม่อยากคิดเลย แล้วตัวเราก็จะมีแต่เลือดนะคะทุกคน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากเข้าไปที่นั่นก็ตาม มินนี่ก็ไม่อยากเหมือนกัน ฉันว่าน่าจะเข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีที่รองบนสระน้ำเลย อ๋อ คือเราต้องหาของมาวางไว้อะลอยบนสระก่อน งั้นเราต้องรีบแล้วเผื่อเอมิเลียเข้ามา อันนี้คือแย่ของจริงนะคะ เราจะทำยังไง เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเป็นแขนกับขาคนใช่ไหม แล้วมันมีอะไรอีกหรือเปล่า เราต้องรีบหานะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน เฮ้ย ตรงนี้มีเหมือนเป็นเป็นแท่งเหล็กนะคะ ทุกคน น่าจะสามารถใช้เป็นอาวุธได้ โอเคมา เราจะใช้ประโยชน์กับมันได้ คุณได้รับแท่งเหล็ก มาเรามาหาสิ่งของอื่นต่อนะคะ จะไม่ปิดประตูหน่อยหรอเผื่อเอมิเลียเดินลงมาเห็นอะอันนี้ก็เป็นเตาเผาเหมือนเดิมนะ บนโต๊ะนี้ก็มีเลือด ส่วนเดี๋ยวนะ เฮ้ย มันคือกุญแจ อยู่บนมืออะเห็นไหมทุกคน กุญแจเล็กๆอะฉันจะลองใช้แท่งเหล็กในการเก็บกุญแจดีไหม มาทุกคนคราวนี้เราต้องใช้แล้วนะคะ ใช่อ๋อล้ม <laughs> ไม่เราย่อนะคะ มาแท่งเหล็ก หูหยิบเป็นมือเลย สยองมาก คุณได้รับกุญแจอันเล็กๆแล้วฟิวเกือบไปแล้ว เกือบเกือบตกลงไปในบ่อ แสดงว่ากุญแจนั้นใช้ไขไอ้ตู้ตู้นี้หรือเปล่า มินี่คิดว่านะ เรามาลองใช้กุญแจนี้ไขดูนะคะ มามาลองดูกัน ไขได้นะคะทุกคน โอ้ my god มันถูกปลดล็อกแล้ว มาดูกันว่าเราจะได้รับอะไรนะคะในตู้นี้ ไหนเปิดดู เหมือนจะเป็นขวดอะไรสักอย่างนะคะอันนี้ นี่คือสเปรย์ทำความสะอาดนะคะทุกคน เราจะใช้สเปรย์นี้ไว้ทำอะไร งั้นเราเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะ คุณได้รับสเปรย์ทำความสะอาด มาทุกคนเรามาหาเบาะแสอื่นๆกันนะคะ ในห้องนี้น่าจะมีไม่เยอะหรอก มาเรามาดูกันว่าไอ้ก้อนนี้คืออะไรนะคะ ทุกคนก้อนใหญ่มาก ก้อนลูกบาศก์สีขาว แต่พอมองดูใกล้ๆแล้ว มันเหมือนก้อนน้ำตาลขนาดใหญ่เลยนี่ ก็ใหญ่เกินไปเอามาจากไหนอีกเนี่ยเอมิเลีย ฉันว่าเจ้าก้อนน้ำตาลนี่สามารถลอยบนสระน้ำได้แน่ๆ แต่ว่ามันไม่มีพื้นที่เพียงพอที่จะยกมันออกมาน่ะสิ อ๋อ ก็คือมันมีสิ่งของวางกั้นไว้อยู่นะคะ ก็คือไอ้นี่ ก่อนที่เราจะยกออกนะคะมินี่ขอปิดประตูก่อนนะคะ พอดีเสียวสันหลังเกินเดี๋ยว เธอมาเห็นนะคะ เธอคนนั้น อันนี้ก็น่าจะเป็นก้อนน้ำตาลอีกก้อนนะคะ แต่พอดูใกล้ๆแล้ว มันเหมือนว่าตรงก้นของมันจะละลายไปกับพื้นเลย โอ้โห อย่างนี้ก็ยกยากนะสิ มี choice ที่บอกว่าให้เราใช้สเปรย์ที่เราได้มาจากในตู้นั้นนะคะ ใช้สเปรย์ฉีดรอบๆน้ำตาลก้อนนั้นนะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ดูนะคะมินี่ก็ไม่ค่อย get เท่าไหร่นะว่ามันจะช่วยอะไรหรือเปล่า มาลองใช้ดูนะคะ มาชึบชึบฉีดรอบๆเลยมินี่รู้สึกว่าด้านล่างมันเหมือนสนิมมากเลย เฮ้ยเรียบร้อยแล้วหายไปกับตา ตรงก้นของน้ำตาลถูกทำความสะอาดแล้ว งั้นแสดงว่าเราก็ยกได้แล้วสินะ ใช่ในที่สุดฉันก็สามารถเอามันออกไปจากที่นี่ โอเค งั้นเรามายกกันนะคะ โหเลื่อนเสียงดังขนาดนี้เอมิเลียจะไม่ได้ยินเหรอ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่เราเลื่อนไปไว้ไหน เราเลื่อนไปไว้ อ๋อ เราเลื่อนไปไว้ข้างๆนะคะ แล้วก็เหมือนเราจะต้องเหยียบบนไอ้ก้อนน้ำตาลก้อนนี้นะคะ แล้วก็ต้องขยับมันก่อน โห เลื่อนเสียงดังอีกแล้ว เอมิเลียไม่ได้ยินได้ยังไงเนี่ยทุกคน เรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็สามารถเข้าไปในรางนั้นได้แล้วสินะ ทำไมเสียงเราดูเหมือนดีใจ แต่ว่าในนั้นมันมืดมาก ฉันต้องหาอะไรบางอย่างที่สามารถเพิ่มแสงสว่างให้กับฉันได้ตอนเข้าไปในรางนั่น เออ น่าจะเป็นไฟนะคะที่เราต้องหา เดี๋ยวนะ เสียงฝีเท้านี่ เฮ้ย อยู่ด้านหลังเลย ฉันต้องรีบซ่อน สวยแล้วไงเอมิเลียมานะคะ ทุกคนจังหวะนี้ ซ่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนเอมิเลียจะมาเปิดเตาเผาเลยนะคะ ใช่ใช่นางเข้ามาเหมือนจะจุดไฟนะคะ ฟู่เธอไปสักที เกือบโดนจับขึ้นเขียงแล้วไหมล่ะ ว่าแต่เธอมาทำอะไรน่ะ ก็มาจุดไฟสิทุกคน เออ แต่ว่ามาจุดทำเธอจะทำอะไรของเธอนะ เดี๋ยวลองเดินไปดูเพื่อความแน่ใจนะคะ โอเค จุดไฟจริง เฮ้ย แต่ว่าเราจะทำยังไงดีอ่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องใช้ไฟด้วยนะคะ พอลองคลิกๆดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ยังเป็นเตาเผาเหมือนเดิม เฮ้ย เหมือนมินนี่จะเจออะไรตกอยู่เลย เฮ้ย ทุกคนเห็นไม้เล็กๆนั่นไหม มันคือไม้ขีดหรือเปล่า มินนี่เหมือนเห็นเอมิเลียทำตกเลย มันคือไม้ขีดอยู่บนพื้นนะคะ ทุกคน แต่ว่า เอมิเลียทำตกเองเหรอคะ แบบหรือว่าตั้งใจทำตก อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราน่าจะต้องหยิบขึ้นมาแล้วล่ะ โอ้ใช่แล้ว ฉันต้องการไม้ขีดนั่น เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับฉันตอนเข้าไปในนั้นไง คุณได้รับไม้ขีดไฟ โอเค เราได้รับมาแล้วนะคะ เราปิดได้เลยเนาะ อ๋อ เราต้องจุดไฟก่อนนี่ ลืม จุดไฟเรียบร้อย ทีนี้ฉันก็สามารถเข้าไปในรางนั้นได้แล้ว โอ้โห ดูน่าดีใจมากเลยนะคะ น่ากลัวมากนะคะ การที่จะเข้าไปในนั้นได้เนี่ย มันต้องผ่านอะไร อาจจะมีแขนขาคนอยู่ในระหว่างทางได้ก็ได้นะ ก้อนน้ำตาลลอยอยู่บนสระน้ำ น้ำเลือดนะคะ มาทุกคนทีนี้มินนี่จะพาทุกคนเข้าไปในท่อนี้กันนะคะ ว่าในนี้เราจะเจออะไรบ้างแล้วเราก็จะไปโผล่ที่ไหนนะคะ มา เราจะปีนกันแล้วนะคะ มาดูกันว่าในนี้จะพาเราไปไหน ขอให้เป็นทางออกเถอะสาธุ ขอให้เป็น เดี๋ยวนะ อ๋ออเหมือนท่อนี้จะพาเรามาผิดที่นะคะทุกคน <laughs> เห็นเอมิเลียไหม โอ้ my god เธอกำลังถือมีดอยู่ด้วย เธอกำลังทำอะไรอยู่นะกำลังจะฆ่าเราหน่อยสิทุกคน ดีนะ ที่ฉันยังมีแท่งเหล็กที่ฉันเอามาจากกล่องนั้นอยู่นะโอ้ my god มี choice ให้ทุบหัวเอมิเลียด้วย มันจะโหดเกินปุยมุย ใจจริงมินนี่ก็อยากทุบหัวนะคะ แต่ว่ากลัวเราเป็นฝ่ายโดนฆ่าเองนะสิจะทำยังไงอะมินนี่จะเลือกซ่อนก่อนนะคะทุกคน ฉันต้องซ่อนหลังกล่องพวกนี้ จัดไปซ่อนก็ซ่อน ชีวิตเป็นยังไงไม่รู้แล้วซ่อนไว้ก่อน โอ้โห เนียนมาก <laughs> นี่เธอทำบ้าอะไรอยู่กันแน่เนี่ยตอนนี้เนี่ย นั่นน่ะสิทุกคนมีมีดด้วย เฮ้ยเสียงเสียงปิดประตู เอมิเลียไปแล้วเหรอ เย่ในที่สุดเธอก็ไปสักที เรามาเริ่มสำรวจรอบๆกันเถอะเดี๋ยวนะ เอาจริงเหรอ จะออกไปเลยเหรอ พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นปะงั้นเราออกไปสำรวจกันว่า เราจะออกจากที่นี่ยังไงนะคะ ทุกคน เหมือนว่าจะเป็นวิธีที่สิ้นคิดมากนะ แต่ลองดูก็ไม่เสียหายนะคะ ทุกคนเรามาสำรวจกันว่า ไฮ อยู่นี่เองสินะคะ เล่นซ่อนหากันนี่สนุกจังเลยนะ เออ เออ ไม่นะ จับได้แล้ว ถึงซ่อนได้ก็โดนฆ่าตายอยู่ดีนะคะทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย Bad Ending โฟร์ ผีกาบู ที่แปลว่าจ๊ะเอ๋ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ วันที่จะได้ฟาดหัวเธอนั่นเองค่ะ มินนี่จะมาฟาดหัวเอมิเลียกันนะคะ รอบนี้ ถ้าซ่อนก็ไม่น่าจะรอดแล้ว มา การป้องกันตัวต้องมาก่อน ฉันขอโทษนะ เอมิเลีย แต่ฉันต้องทำ โอ้โห ฮะ เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ขยับแม้แต่น้อยเลยเธอไม่ได้ขยับเลย และเสียงเมื่อกี้มันดังมาก มันเหมือนกับว่าหัวเธอทำมาจากโลหะเลยอะแหมแหมแหมทำได้ดีมากเลยนะคะ MinnieLovely ซี เอช ใคร ฉันเหรอ เธอใช้ไหวพริบของเธอและสามารถค้นพบทางลับของฉันได้ ก็เลยสามารถหลีกเลี่ยงการตายจากควันพิษได้ยังไงล่ะ ฉลาดมากเลยนะ ฉันน่ะ ชื่นชมทักษะการเอาตัวรอดของเธอที่เป็นเอกลักษณ์นะ แต่ฉันก็ไม่สามารถพูดแบบนี้ได้กับคนที่เคยก้าวเท้าเข้ามาในคาเฟ่นี้หรอกนะ คุณฟังเสียงภายในหัวของคุณ ที่บอกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับคาเฟ่แห่งนี้ สิ่งนั้นมันบ่งบอกความจริงยังไงล่ะถ้าเธอไม่พบทางเข้าและหมดสติไปเพราะแก๊สพิษนั่นแล้วก็ เธอคงเป็นเพียง ผู้บริจาคมื้อสุดอร่อยของฉันโดยไม่เต็มใจยังไงล่ะ แทนที่ฉันจะพูดคนเดียวแบบนี้ ฉันสามารถตัดหัวเธอออกไปก็ได้นะ ตอนที่เธอฟาดหัวฉันด้วยแท่งเหล็กนั้นน่ะ แต่ว่าเนื่องจากฉันเป็นคนดีนะ เรามาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ ฉันจะนับ หกสิบ วิอีกครั้ง มันจะเหมือนครั้งที่แล้วที่ฉันให้เวลาเธอเรื่องฟองสบู่นั่นยังไงล่ะ อ๋อ มันจะเหมือนครั้งนั้นที่เอมิเลียเสิร์ฟอาหารให้เราแล้วก็มีฟองสบู่อยู่ด้านบน เอ๊ะ นี่มันดูไม่ดีเลยนะ ฟองสบู่ไหน หมายความว่ายังไงเนี่ย คุณคงไม่รู้สินะว่าฉันหมายถึงอะไรนะ เพราะว่าฉันไม่ได้คุยกับคุณยังไงล่ะ ฉันกำลังคุยกับ MinnieLovely ซี เอช ใครน่ะ ก็คนที่กำลังควบคุมเธออยู่ไง เธอไม่ใช่มนุษย์จริงๆหรอกนะ เธอเป็นเพียงแค่ตัวละครที่กำลังเล่นอยู่ในเกมเท่านั้นแหละ นี่นะคือโลกเสมือนจริง เธอไม่รู้มาก่อนหรอ ว่าทำไมท้องฟ้าอยู่ดีๆก็กลายเป็นสีดำสนิททันทีที่ไฟดับลงนะ ความรู้สึกของเธอน่ะไม่สำคัญหรอก ผู้เล่นจะนำเธอกลับมาเสมอนั่นแหละ แต่แน่นอน เธอน่ะจะติดอยู่กับฉันตลอดไป ไม่มีที่อื่นแล้ว นอกจากที่นี่ เธอควรโทษผู้สร้างเกมนี้ขึ้นมานะ เพราะว่าเขาออกแบบให้เราเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่ความผิดของฉัน <laughs> ฉันเป็นเพียงแค่ตัวร้ายของเกมนี้เท่านั้นแหละ มันเป็นหน้าที่ของฉันที่จะฆ่าเธอ คุยกันพอแล้ว มาเล่นเกมซ่อนแอบกันดีกว่านะ จำคำแนะนำจากครั้งก่อนได้ไหม เอาล่ะ ฉันจะเปลี่ยนเวลาที่เธอมีจาก หกสิบ วิเป็น สามสิบ วิแล้วกันนะ <laughs> โอ้ยเรื่องที่เธอพูดมาก่อนหน้านี้มันน่าสับสนเหลือเกิน ฉันไม่เข้าใจเลย แต่ว่ามันไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องนั้นแล้ว ฉันต้องรีบซ่อน เดี๋ยวนะเริ่มเลยเหรอ เดี๋ยวเอมิเลียโหเราต้องรีบซ่อนนะคะ ทุกคนมินนี่ไม่รู้ด้วยว่าต้องซ่อนที่ไหน มีที่ไหนให้ซ่อนบ้าง แล้วก็โอ้โหประตูไม่ปิด เฮ้ยต้องรีบวิ่งลงไปนะคะมินนี่จะไปซ่อนในห้องนั้นด้านหลังนะคะ อยู่ดีๆมาเปลี่ยนเวลาเป็น สามสิบวิเฉยเลย ใครมันจะไปซ่อนทันเนี่ย แล้วก็บันไดอย่างยาวเนี่ยโอ้โหไม่ทันแน่เลยมินนี่ว่า แค่มินนี่เดินลงไปนะคะ เวลาก็หมดแล้วทุกคน เฮ้ยลุ้นมาก มาถึงแล้วทุกคนจะทันไหมจะทันไหมรีบเปิดประตูรีบเปิดประตู เฮ้ยตรงตรงนี้ตรงนี้ปิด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 ตรงนี้ซ่อนได้ไหมซ่อนได้นะคะงั้นเราเลือกเป็นซ่อนตรงนี้เลยแล้วกันนะ เฮ้ยทันพอดี เอมิเลียเข้ามาในนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นเราหรือเปล่า อุ้ยแล้วหลบไม่เนียนด้วยสิแบบนี้ต้องเห็นแน่เลยอะ ไปยังอะ อยู่ไหนอะ เฮ้ยเดินออกไปแล้วเดินออกไปแล้วฟิวเธอไปสักทีคราวนี้แหละฉันจะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ ตอนนี้ฉันจะต้องตรวจสอบสิ่งของต่างๆในห้อง staff ของเธอให้เร็วที่สุดก่อนที่เธอจะมาเจอฉัน แล้วเธอจะไม่อยู่ในนั้นเหรอ แล้วถ้าเราขึ้นไปแล้วเราเจอเธอมาจ้าเอ๋เหมือนตอนนั้นอีกอะไม่ตลกนะเฮ้ยไม่มีไม่มีได้ไงอะทุกคนเอมิเลียไม่อยู่เลย ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่ามินนี่ไม่แน่ใจอะแล้วมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เธอไม่อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำเธอไปที่ไหนกัน หา ไม่อยู่ในห้องนี้ด้วยซ้ำนะคะ ทุกคนเป็นไปได้ยังไง แล้วก็ห้องนี้มีคันโยกด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเปิดแล้วไฟจะติดหรือเปล่า ไม่ลองไม่รู้นะคะ ทุกคน เฮ้ยติดหวังว่าคันโยกนี้จะทำให้ประตูเปิดได้นะ ขอร้องล่ะ ทุกคนมินนี่สังเกตว่านอกจากคันโยกแล้วนะคะ ยังมีที่เสียบกุญแจหัวใจด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้เราออกไปข้างนอกก่อน เอมิเลียอย่าจ้าเออีกนะอึ๊บไม่มี โอ้โหเฉยเลย อย่ามาซุ่มโจมตีเราแถวนี้นะไม่เอานะ ให้ฉันกลับบ้านเถอะขอร้องเปิดประตู เฮ้ยประตูเปิด ในที่สุดมันก็เปิดแล้ว รีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่เธอจะมาฆ่าฉัน เมื่อคุณถึงบ้านแล้ว คุณไม่อาจหยุดคิดเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ได้ คุณพยายามโทรเรียกตำรวจที่ร้านคาเฟ่นั่น แต่ดูเหมือนตำรวจจะไม่ทำอะไรเลย หรือบางทีเธออาจจะพูดถูก นี่เป็นเพียงแค่โลกเสมือนจริงเท่านั้น คุณไม่ได้เชื่อคำพูดเธอขนาดนั้น เธอคงเป็นคนบ้าที่พยายามจะปั่นหัวคุณต่างหาก แต่มันไม่สำคัญหรอก เพราะคุณรอดชีวิตมาจากร้านคาเฟ่นั่น และคุณจะไม่มีวันกลับไปที่นั่นอีกตลอดไป ทุกคนเราได้ good ending เย้ เราได้อิสรภาพนะคะ freedom โอ้โห เป็นฉากจบที่ดีมากๆ คราวนี้เราลองเล่นให้ได้พวงกุญแจหัวใจนะคะ แล้วกุญแจไปไขกัน เย้ได้พวงกุญแจแล้ว ทุกคนตรงนี้นะคะ แต่ว่ามินนี่ไปไม่ได้เพราะว่าติดกล่องเหมือนเราจะต้องอ้อมด้านหลังกล่องนะคะ โอ้โห เป็นทางที่แคบมากๆ เอาล่ะ คราวนี้เราจะมาไขกุญแจกันนะคะ เราจะมาดูว่าเราจะได้ฉากจบแบบไหนถ้าเราไขกุญแจนี้นะคะ ทุกคน โอ้ฉันมีกุญแจหัวใจอยู่ใช้ดีไหมนะใช้เลยค่ะ กดใช้ กุญแจที่เอมิเลียให้เอ้ยเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนโลกทั้งใบถูกเขย่าอยู่นะคะ ตอนนี้ เฮ้ยเงียบไปแล้ว นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย แล้วฉันมาที่นี่ได้ยังไง สวัสดีค่ะนักเรียนใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ชั้นเรียนศิลปะนะคะ ใครเนี่ยครูลิเดียเหรอ True Ending ฉากจบที่แท้จริง ชั้นเรียนศิลปะของลีเดีย โอ้โห เหมือนเราย้ายมา map อื่นเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นเกมใหม่ของเขานะคะ ไปเล่นกันได้นะ นอกจากนี้นะคะยังมีโบนัสเสริมให้กับ Amelia's Cafe ด้วยนะ เราไปดูกันว่าจะมีอะไร ว้าว มี fan art ของเอมิเลียเต็มไปหมดเลยนะคะมินนี่บอกเลยว่าน่ารักมากๆ แถมยังมีเอมิเลียตัวเป็นๆนะคะ ยืนอยู่ข้างหน้าเราด้วยนะคะ ตรงนี้จะมีเป็นสมุดสเก็ตภาพนะคะ สมุดสเก็ตเล่มนี้แสดงเฉพาะข้อมูล concept art และชีวิตประวัติที่นี่เท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลังเลที่จะดูนะ โอ้โห ชื่อเอมิเลียนะคะ น้องอายุ ยี่สิบสาม ไม่ใช่น้องนะคะพี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็ชอบทำอาหาร แล้วก็เกลียดคนที่ไม่กินอาหารที่เธอทำนะคะ น้องเป็นหุ่นยนต์ maid นะคะ ก็คือมีหน้าที่ฆ่าลูกค้าของตัวเองนะคะ แล้วโลกที่เราเคยอยู่ก็เป็นโลกเสมือนจริงด้วยนะ เอมิเลียเขาไม่ได้โกหกนะคะ ต่อไปจะเป็น fan art น่ารักน่ารักนะคะ concept art โอ้โห น่ารักมากๆ โดยเฉพาะรูปตรงกลางนะ เอาล่ะ เราดูสมุดสเก็ตเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเหมือนเป็นบูธเลยเนาะ เป็นของใช้ที่เอมิเลียนะคะ มีวิกขาย มีรูปขาย standee มีครบหมดเลยนะคะ คนนี้ แถม fan art ด้านหลังก็น่ารักมากๆ มินนี่ชอบแบบทุกรูปเลยอะทุกคนรู้ไหมคะว่ามันยังมีอีกฉากจบหนึ่งที่เรายังไม่ไปตะลุยกันนะคะ มินนี่เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนรู้แล้วนะคะ ว่าเอมิเลียไม่ชอบคนที่ไม่กินอาหารของเธอ และตานี้นะคะมินนี่ไม่ได้กินอาหารของเอมิเลียเลย และเอมิเลียก็บอกว่า แต่น่าเสียดายสำหรับเธอจังเลยนะ ฉันไม่ได้มีอารมณ์ที่จะเล่นเกมซ่อนแอบกับเธอ เพราะเธอไม่ได้กินอะไรเลยที่ฉันเสิร์ฟให้ เพราะฉะนั้นตายซะ เออ โดนเอมิเลียฆ่านะคะ Bad Ending ทรี จานที่ว่างเปล่า ฝันดีนะ